สวัสดีค่ะพบกับรายการ DANZY Special ค่ะ น้องเอิญแดนซี่ค่ะ
น้องมินาแดนซี่ค่ะ
เนื่องจากวันนี้นะคะ เป็นวันตรุษจีน ทาง DANZY Studio เนี่ยก็ได้จัดกิจกรรม DANZY ตรุษจีนค่ะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยใส่ชุดสีแดงมาเรียนเต้น เพื่อลุ้นรับรางวัลมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทค่ะ
ว้าว
3 รางวัลด้วยกันค่ะ รางวัลชุดยอดเยี่ยม รางวัลเฉียดโดนใจ
รางวัลชุดน่าจดจำเอิญอยากเห็นชุดเพื่อนๆหรือยัง
อยากเห็นแล้ว
ถ้างั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณชงนะคะ ที่ให้โอกาส DANZY Studio นะคะมาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่นะคะ ขอให้คุณชงและ VP Fit เนี่ยปังๆแบบนี้ไปตลอดทั้งปีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พิงพิงค่ะ
สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พัก
ต่อไปจะเป็นการจับรางวัลให้กับน้องๆนะคะ
สนุกค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะที่ได้มาเต้น กับคุณเนิร์ดคุณเติร์กค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
ว้าว
จับได้อะไรคะ
ได้ค่ะฟรีค่ะ
ไม่ต้องวุ่นวายสวัสดี
你好，大家好，我是เตย
ถูกใจก็เรานั้นเห่ง สวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามา ไม่ว่าใครไม่มีปัญ
หนูเต้นแรงขนาดนี้แล้วให้ทองหนูได้ไหมคะ
น้องได้ของรางวัลอะไรคะ
คอร์สเรียนฟรีค่ะ สนุกค่ะ
สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องวุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเห่งสวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามา
หัวเจ้าอินดี้ค่ะ ขอบคุณกิจกรรมนี้นะคะที่ให้น้องอินดี้นะคะได้มาแต่งชุดนะคะ แล้วก็เจอกับทุกคนนะคะ ก็ขอคะแนนเยอะๆเลยนะคะขอให้ปังๆเลยค่ะ
หัวเจี้ยวแพตตี้ค่ะ หนูนะคะกับคุณแม่ก็ตั้งใจทำชุดนี้มากๆเลยนะคะ ก็อยากขอให้คณะกรรมการนะคะ เอ็นดูหนูด้วยนะคะ
เวลาแจกอ่างเปาแล้วค่ะ แบอั่งเปาแล้วค่ะ
สนุกค่ะ ค่ะเป็นคือสวย
สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องวุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮงสวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามาไม่ว่าใครไม่มีปัญหาถ้าเกิดเข้ามารับรองว่าเฮง เฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงทั้งปี ลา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 
ว่าหนูรัก DANZY มากเลยนะคะ แล้วก็รักคุณครูทุกคนเลยค่ะ
มีความสุขแล้วก็อยากจะเรียนต่อไปเรื่อยๆ
ชุดจัดเต็มมากเลยค่ะทำชุดนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ2 วันเองค่ะ
ใครทำให้คะ
แม่ค่ะกับคุณพ่อค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่ได้มาเรียนที่นี่แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆ แล้วก็เพื่อนๆใจดีกับหนูมากๆเลยค่ะ
วุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮง สวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามา ไม่ว่าใครไม่มีปัญหาถ้าเกิดเข้ามารับรองว่าเฮง
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาจับซองอั่งเปาแล้วค่ะ
รักครูเนิร์ดกับครูเติร์กมากๆเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะในวันนี้
รู้สึกสนุกและก็มีความสุขมากๆเลยค่ะรักครูเนิร์ดกับครูเติร์กนะคะ ขอให้ครูเนิร์ดกับครูเติร์กเฮงๆปังๆตลอดปีนะคะรู้สึกมีความสุขและสนุกค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมนี้อีกไหมคะ
อยากค่ะ
วันนี้ได้รางวัลอะไรคะ
ได้รางวัลคลาสเรียนฟรีค่ะ
สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พัก
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่โรงเรียนจัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะคะ
รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่โรงเรียนเต้นของเราแบบจัดกิจกรรมที่แบบสนุกขนาดนี้ค่ะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินไปก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย
1.
รักเธอเกินไปให้มีแต่เฮงเฮงเฮง